อกกิ่งบูดูสั้นกาลาคีรี ป่านนี้เจ้าเป็นเช่นไรได้ลำบางไม้ละแม่น้ำตานี ข่าวคราวช่างน่าเป็นห่วงเจ้าดอกยาร่วงถูกใครอุ้มหนี บินล่าเอ่ยไม่เคยบินลับบินหายรถไฟสายตายฝากใจเราไป ด้วยเอ่ย
คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี นกเข้าขันกลูอกอินบูดูสันกลาคีรี ป่านนี้จะเป็นเช่นไรได้ลำบางไหมแม่น้ำตานี ข่าวคราวชนะเป็นห่วงเจ้าดอกดาวรวงถูกใครอุ้มนี้
ฮารีระยอแต่เดิมปีนี้รื่นเริงโยไม้เสื้อสีสวยๆเคยใส่นุ่มโคนุ่มไข่เคยร้อยหรือไม่ค่อยร้อยสักเท่าใดลูกล้านจากไปไม่กลับมาตากใบสายน้ำน้องตาออกบวชพระยาวาเวใจ บินลาเอ่ยไม่เคยบินลำบินหายรถไฟสายตายฝากใจเราไป ด้วยเอ่ย บินลาเอ่ยไม่เคยบินลำบินหนี บอกใครเขาทีอย่าพลากลูกเราไป เลย ลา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 บีแม่เบอร์ซาบีแม่เบอร์ซา ลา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 บีแม่เบอร์ซาบีแม่เบอร์ซา ลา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 ลิงาบูงอกาเซบูงอ ลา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  อิงาบูงอกาเซบูงอ บินลาเอ้ยไม่เคยมีลำบินหาย รถไฟสายตายฝากใจเราไป ด้วยเอ่ย บินลาเอ้ยไม่เคยมีลำบินนี้ บอกใครเขาทีอย่าพลากลูกเราไป เลย ลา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 พี่แม่เบอร์ซาพี่แม่เบอร์ซา ลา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 พี่แม่เบอร์ซาพี่แม่เบอร์ซา ลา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 อิงาบูงอกาเซบูงอ ลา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 อิงาบูงอกาเซบูงอ
นี่นี่พวกเธอ ดูนี่สิ สวยมากเลยนะ ของดีเมืองเราน่ะ
อืมอันนี้ก็สวยนะ
นั่นสิ ปัตตานีเรานี้ช่างสวยงามจริงๆ เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มนต์ขลังไปด้วยวัฒนธรรมที่แตกต่าง มีความหลากหลายแต่ก็ลงตัว และยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม ทำไม เราถึงมองไม่เห็นของดีที่บ้านเราตั้งแต่แรกนะ มัวแต่ไปหลงแสงสีเสียง วัตถุ ค่านิยมของเมืองกรุงเสียนาน กะละปังหา พี่สงสัยจริง ทำไมน้องถึงรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเยอะจัง น้องเพิ่งอยู่ม.2เองไม่ใช่หรอ หรือว่า แน่แน่แน่น้องแอบตามแม่ไปเข้าร่วมกลุ่มแม่บ้านด้วย
โถพี่ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจพอเพียงมีแค่ในชุมชนที่ไหนล่ะ ในโรงเรียนหนูเขาก็สอนเศรษฐกิจพอเพียงนะ คุณครูหนูสอนให้ออมเงิน ออมวันละนิด วันละ5 บาท10 บาท ออมปีกว่าๆได้1,000 กว่าบาทแล้วแหละ
โห น้องเราเก่งจัง เก็บตังค์ได้เยอะซะด้วย
ไม่ใช่แค่สอนให้ออมเงินนะ แต่ยังสอนให้นำของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เหมือนกระเป๋าใบนี้ไง กระเป๋าโออิชิ สวยไหมล่ะ
สวยสวย เดี๋ยวพี่ขอยืมไปใช้บ้างนะ สวยดี
ได้เลยจ้ะ หนูจะบอกอีกอย่างหนึ่งให้พี่รู้นะ ไม่ใช่แค่ในโรงเรียนหรือชุมชน แต่บ้านหรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงได้ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักพอเพียงพอประมาณ แถมมันจะช่วยลดการคอร์รัปชันด้วยนะ เพราะเราน่ะจะพอใจในสิ่งที่เรามี พี่ว่าจริงไหม
จริงที่สุดเลย น้องเรานี่เก่งจัง โรงเรียนน้องสอนมาดีเนาะ เออ ลืมถามไปเลย ตอนนี้น้องเรียนอยู่ที่ไหนเหรอ
หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลจ้ะ แล้วพี่จะกลับกรุงเทพเมื่อไหร่ล่ะจ๊ะ
พี่คงไม่กลับกรุงเทพแล้วล่ะ
หนูดีใจที่สุดเลย
พี่คิดว่าบ้านเรามีของดีหลายอย่าง พี่จะสานต่อ พี่จะเดินตามรอยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่หมู่บ้านของเรา พี่คิดว่าอยู่บ้านเราสุขใจกว่า คงไม่มีที่ไหนที่จะสุขใจเท่าบ้านเราแล้วล่ะ ขอบใจน้องมากนะ ที่พาพี่มาเที่ยว พามาดูสิ่งดีๆที่หมู่บ้านของเรา
สบายมากเลยจ้ะ พี่สงสัยอะไรพี่ถามหนูได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้หนูหิวข้าวแล้วแหละ เรากลับบ้านกันเถอะ
จ้ะกลับบ้านกันเถอะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร
ความสุขที่มีก็คือพอเพียงนั่นเอง ถ้าคนพอเพียง คนก็มีความสุข เราก็มีความสุข ถ้าคนที่อยากได้โน่นอยากได้นี่ ถ้าไม่เพียงพอ เราก็ไม่มีความสุข กระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 Kesejahteraan yang didapati adalah hidup sederhanaan. Kalau hidup dengan sederhanaan, semua akan gembira. Kalau hidup secara melampaui batas, tidak akan jumpai senang. Cara Raja, พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 Ogos 2007.
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีคุณเขาที่คนปี